สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันจันทร์นะคะ อยู่กับอาจารย์ตุ้ยนุ้ย อาจารย์สัตยานาคาพยากรณ์ที่ช่อง YouTube นาคาพยากรณ์นะคะ ก่อนที่จะไปฟังคลิปของการเปิดไพ่ทายดวงนะคะ ของคนวันจันทร์ในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วยพิมพ์นาคะบารมี หนึ่งห้า ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามที่ช่อง YouTube นาคาพยากรณ์ ช่อง Facebook Fanpage นาคาพยากรณ์ แล้วก็ TikTok นาคาพยากรณ์ ให้อาจารย์ตุ้ยนุ้ยด้วยนะคะ เรามาเปิดไพ่ทายดวงคนที่เกิดในวันจันทร์กันเลยค่ะ ว่าดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์เป็นอย่างไร ว้าวนะช่วงนี้สภาวะแวดล้อมคุณเองจะต้องไปแก้ไขปัญหาความทุกข์ความเครียดให้กับคนอื่นเผชิญเรื่องราวความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเผชิญเรื่องราวกับการสูญเสียเกิดขึ้นนะคนที่เกิดวันจันทร์มีเรื่องเครียดไปเจอนู่นนี่นั่นดูคลิปดูอะไรต่างๆเนี่ยสภาวะแวดล้อมทำให้รู้สึกความเครียดนอนดึกนะปวดหัวเป็นไมเกรนไม่สบายเกิดขึ้นได้หรือกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาแต่ไม่สามารถบอกใครได้ต้องแก้ไขปัญหาตัวเองนะคะไม่สามารถบอกปัญหาต่างๆใครได้นะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยโดยเฉพาะใครที่ป่วยเรื้อรังดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะต้องมาพยายามดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะช่วงนี้เนี่ยใช้ธรรมะบำบัดดีที่สุดปล่อยวางค่ะปฏิบัติธรรมนะคลายความเครียดความเศร้าความโศกที่กำลังเผชิญเข้ามาอยู่ทุกอย่างคือธรรมะนะจ๊ะคนที่เกิดในวันจันทร์ท่านเนี่ยดวงของท่านเนี่ยเป็นดวงที่จะต้องไปคอยแก้ปัญหาให้คนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งรับรู้ปัญหาของคนอื่นมากเท่าไหร่ดวงคนวันจันทร์ก็เหมือนเอามาสะสมดังนั้นจะต้องคลายพลังงานค่ะวิธีการคลายพลังงานสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ก็คือแสงสว่างยามเช้าเพราะแสงอาทิตย์เป็นการละลายสิ่งชั่วร้ายอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยให้โดนแดดนะคะโดนแดดในช่วงเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยกำลังดีให้ให้ร่างกายรู้สึกโดนแดดแล้วร่างกายมันจะผลิตสารแห่งความสุขเกิดขึ้นยิ่งถ้าออกกำลังกายด้วยจะดีมากๆการเงินจ้ะการเงินนะคะตอนนี้จะมีไอเดียใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้อันนี้ดีค่ะนะกำลังคิดแผนการวางแผนว่าเอ๊ะจะทำอะไรหนึ่ง สอง สามที่จะให้เกิดรายได้ทำไปเลยนะจ๊ะไอสิ่งที่คิดอยู่สิ่งที่วางแผนอยู่ดีแล้วก็เป็นการทำอะไรแบบไม่ยากง่ายๆนะคะแต่เริ่มต้นที่อาจจะได้เงินไม่ต้องเยอะค่อยๆทำไปแต่สะสมนะจะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเริ่มค่อยเก็บเล็กผสมน้อยสะสมไปนะอันนี้จะดีสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยอ่า ในช่วงนี้เนี่ยมีไพ่ราชินีนะถือถ้วยถือถ้วยหมายความความสุขสหัชชะนะแล้วก็หมายถึงอะไรคนรอบตัวเป็นผู้หญิงจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับสตรีเพศจะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องจะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวพันดวงจะไปเกี่ยวพันกับผู้หญิงนะผู้หญิงจะมาเกื้อกูลนะเสี่ยงโชคกับผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงท้องก็ได้แม่ก็ได้อันนี้ดีในเรื่องของครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยช่วงนี้เนี่ยดูคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยยังหมุนเงินอยู่นะคะเงินได้มาหมุนไปจับจ่ายใช้สอยนะคะกินใช้อย่างประหยัดนะคะสองในบ้านในเรือนในช่วงนี้คุณเองอาจจะต้องมีการจัดบ้าน movement นะคะอะไรที่ชำรุดแตกหักพังต้องซ่อมต้องดูนะคะสองเลยนะคะคนที่เกิดในวันจันทร์ในดวงเนี้ยนะคะในตำแหน่งพันธุคือบ้านที่อยู่อาศัย บ้านที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยมันจะต้องมีการเคลื่อนไหวพลังงานของการเคลื่อนไหวเช่นน้ำนะมีน้ำตกน้ำพุเขาบอกว่าน้ำตกหรือน้ำพุหรือว่าเสียงน้ำเนี่ยมันจะเป็นการละลายนะคะหรือทำให้สิ่งไม่ดีเนี่ยมันลดทอนลงเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านของคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้ต้องมีเสียงน้ำนะถ้าหาน้ำไม่ได้ก็เปิด YouTube ที่มีเสียงน้ำตกน้ำไหลจะเป็นการแก้ดวงในบ้านนะคะหรือหาน้ำตกน้ำพุน้ำผุดมาตั้งไว้หรือหาแจกันต้นไม้และใส่ภูด่างให้มีสีเขียวและธาตุน้ำนะอันนี้จะดีเป็นการเสริมในบ้านคนที่เกิดวันจันทร์นะเพราะเขาบอกว่าสีเขียวเวลาเรามองมากๆมันจะทำให้รู้สึกเย็นตาเย็นสบายนะลองดูคนที่เกิดในวันจันทร์นะฮะในช่วงนี้เนี่ยปุตตะ การเริ่มต้นใหม่กำลังมีไอเดียความคิดวางแผนแต่กำลังเลือกอยู่ชั่งใจอยู่นะว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีวางแผนยังไงดีคนที่เกิดในวันจันทร์ก็อาจจะต้องค่อยๆค่อยๆทำทีละนิดละนิดละนิดนะคะวางแผนตัดสินใจนะแก้ไขต่างๆนะคะช่วงนี้กำลังเลือกอยู่ว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีวางแผนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยสำคัญที่สุดคือต้อง วางแผนตัดสินใจเดินหน้าอย่าลังเลนะคะสำคัญที่สุดคืออย่าลังเลคือเดินหน้าเลยทำก็คือทำนะไม่ต้องกลัวว่าจะมีผิดมีถูกสิ่งที่คุณทำแล้วไม่สำเร็จก็คือคุณพยายามขยักขย่อนไม่ไม่ไปไม่สุดนะฮะเดินไม่สุดเหมือนแบบลังเลอะนะฮะเหมือนลังเลอุ้ยอันนี้ดีอะไรเงี้ยคือทำอะไรก็แล้วแต่ครั้งแรกอะให้เชื่อเซนส์ตัวเองเซนส์ท่านอะแม่นอยู่แล้วขอให้เชื่อเซนส์ตัวเองแล้วเดินตามเซนส์นะคะไม่ต้องไปฟังใครบางทีฟังคนอื่นมากมายไปบางทีมันไขว้เขวอันนี้สำคัญนะคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยเป็นดวงที่ไปเกี่ยวข้องกับญาณทัศนะญาณอย่างรู้นะคะมีความสามารถพิเศษคนที่เกิดในวันจันทร์บางคนก็จะเก่งถักทอคนเก่งศิลปะบางคนมีญาณวิเศษบางคนแบบเป็นหมอดูได้บางคนมีทักแม่นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนเนี่ยจะเก่งงานอะไรที่ตัวเองถนัดเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยเขาบอกว่า ในสภาวะปัญหาแบบนี้คนที่เกิดในวันจันทร์ต้องเอาความสามารถของท่านเองที่มีอยู่ออกมาใช้บางคนถักโครเชต์เก่งก็เอาถักโครเชต์มาขายบางคนปั้นอะไรเก่งก็เอาไอ้สิ่งที่ปั้นมาขายบางคนตัดผ้าเก่งบางคนทำผมเก่งบางคนเพ้นเล็บแล้วแต่เลยเอาความสามารถมาทำบางคนขายเก่งพูดเก่งก็มาแสดงตัวตนให้ทำแบบนี้เอาความสามารถของคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยที่ท่านมีเอาออกมาใช้ในสัปดาห์นี้นะแล้วมันจะทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาได้ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นคนที่เกิดในวันจันทร์เชื่อเซนส์ตัวเองแล้วเดินทางทำทันทีคุณจะประสบความสำเร็จมากและมีไพ่ Wheel of Fortune ด้วย นะคนโสดอาจจะพบรักอาจจะเจอคนที่ใช่แล้วอยู่ในวงการเดียวกันอยู่ในแนวเดียวกันบุญเสมอกันสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักในช่วงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ไปไหนพยายามสวดมนต์ทำบุญกุศลร่วมกันเช่นภาวนาในบ้านร่วมกันอันนี้จะดีมากนะคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะมันมีไพ่ที่บ่งบอกถึงสุขภาพสุขภาพอะไรก็คือความประมาทเลินเล่อนะคะเช่นกินอะไรที่แบบอร่อยแต่ลืมไปว่าอันนี้ให้โทษนะมันมีความสุขจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยต้องระวังเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังความสุขเป็นเหตุมันเป็นยาพิษเพราะฉะนั้นจะกินจะหยิบอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้เนี่ยอยากกินตามใจปากมันจะเกิดสุขภาพสองลื่นล้มหกล้มอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะโดยไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ความประมาทในช่วงนี้จะไปไหนห้ามประมาทโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดห้ามประมาทเด็ดขาดต้อง safety ล้างมือบ่อยๆแบบหลอกหลอนไปเลยว่าเฮ้ยกลัวมากๆอย่างเงี้ยคุณจะรอดนะคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นดวงเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานตอนนี้คุณจะเริ่มวางแผนขยับขยายการงานอันนี้จะดีมากให้ทำไปเลยอย่างต่อเนื่องอย่าขี้เกียจนะจะประสบความสำเร็จแล้วมีไพ่นางฟ้าด้วยดีนะคะไพ่นางฟ้าดีงานมีโอกาสขยับขยายทำธุรกิจส่วนตัวก็ดีทำงานประจำชาวต่างชาติดีหมดงานจะขยับขยายดีขึ้นคนตกงานมีโอกาสได้งานใหม่แบบไม่ทันตั้งตัวนะ โชคลาภโชคลาภเนี่ยจะมาจากทางไกลแล้วก็คนไกลๆจะให้โชคแล้วก็สองเลยคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยจะได้โชคลาภจากการสื่อสารนะคุณเป็นคนกลางเช่นไปเจอเลขดงเลขเด็ดอะไรอย่างเงี้ยในออนไลน์ในมือถืออย่างเงี้ยแล้วคุณเอามาเสี่ยงโชคเนี่ยได้หรือเลขที่คุณมีความรู้สึกว่าอืมเลขเนี้ยจะมาฉันมั่นใจเลขเนี้ยใช่ซื้อลอตเตอรี่แน่นอนคุณมีโอกาสจะถูกแต่ให้เชื่อตัวเองดูวิเคราะห์แล้วเซนแรกชอบใช่ตัดสินใจเลยนะคะไม่ต้องไปแบบ ลังเล ถ้าลังเลปุ๊บตุ๊บทันที แป๊กทันที อันนี้คือสิ่งสำคัญสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะ คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มในเรื่องของความเจริญเติบโต โดยเฉพาะเรื่องของการงาน ใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว ส่วนตัวคุณต้องพยายามหาแพลตฟอร์มช่องทาง การติดต่อสื่อสารไอเดียต่างๆ connection จะประสบความสำเร็จ คนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้มีความลับอะไรต่างๆ บอกใครไม่ได้ ต้องเก็บงำเอาไว้กับตัวเองนะไปบอกใครไม่ได้ เพราะไม่มีใครช่วยเหลือ ถ้าไปบอกใครอย่างเงี้ย คุณเองเนี่ยมันจะทำให้มีเอาความลับรั่วไหล อันนี้ต้องเตือน และช่วงนี้คุณเองอาจจะมีภาระที่จะต้องจัดการค่อนข้างมาก โดยที่แบบว่าคนอื่นก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะ เพราะฉะนั้นมันเกิดจากตัวเราเองด้วยส่วนหนึ่ง ต้องค่อยๆแก้ไปทีละเปาะละเปาะนะคะสำคัญที่สุดนะ คนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้เนี่ย อย่าคิดมากนะ ต้องรู้สึกปล่อยวางนะคะ ให้ดีที่สุด เซนส์เรากำลังจะดี ก็ให้เชื่อเซนส์เรานะคะ บางทีเนี่ยฟังคนอื่นได้เป็นแนวทางแต่เซนส์เราอ่ะแม่นที่สุดนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณจะได้จากกุมารด้วย กุมารนะคะ หรือเด็กนะ หรือ คุณเองจะไปเกี่ยวอะไรกับดวงวิญญาณเด็กด้วยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เพราะมีไพ่เดอะฟูนะคะ แล้วก็หมาให้โชคนะคะ ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับสุนัขจรจัดนะคะ หรือเวลาคุณทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับพวกคนที่เขารักสุนัขแล้วเขาไม่ไปให้อาหารสุนัขเงี้ย อันนี้คุณต้องทำสุนัขให้โชคนะ อันนี้ให้ไปทำเลย อันนี้จะดีมาก แล้วก็ดูเลขทะเบียนรถไปด้วยสำหรับเลขนะที่อาจารย์ตุ้ยนุ้ยเห็นเลยคือมีเลขเก้าเลขสามเลขสองสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ลองไปเสี่ยงโชคดู สีสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยให้ใช้สีส้มสีแสด แล้วพยายามตากแดดบ่อยๆ โดนแดดบ้างห้านาทีสิบนาทีนะคะเพื่อละลายความเครียดละลายสิ่งที่เป็นอาถรรพ์โดยเฉพาะแดดในช่วงประมาณเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงให้โดนไว้เลย จะดีให้อาบแดดนะคะ ช่วงนี้เวลาอาบแดดให้ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆสีขาวอย่างเงี้ยนะคะห้ามใส่เสื้อผ้าสีดำเด็ดขาดแล้วดื่มน้ำก่อนเพื่อดึงธาตุไม่ดีออกไปเป็นการสลายพลังงาน ลองเอาไปทำดูนะคะ ดูแล้วใช่อยู่แล้วแม่นฝากคอมเมนต์เอาไว้นะคะในช่อง YouTube นาคาพยากรณ์ ของอาจารย์ตุ้ยนุ้ยนะคะ ช่องนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ